สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาพบกับแท้งสามร้อยนะคะรถพรีเมียมออฟโรดไฮบริด เอส ยู วี ค่ะรถที่จะตอบโจทย์ของทุกท่านได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีมาครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งนะคะหรือจะเป็นดีไซน์ที่สวยเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นชนะทุกอุปสรรคเลยค่ะรถคันนี้นะคะมาดูกระจังหน้ากันก่อนนะคะกระจังหน้าของเราเนี่ยออกแบบเป็นทรงแบบคลาสสิกค่ะรับกับตัวรถทรง boxy นะคะให้ความทะมัดทะแมงด้านท้ายรถนะคะเรายังมียางอะไหล่ค่ะเสริมความเป็นออฟโรดให้มันเด่นชัดยิ่งขึ้นในส่วนของความแข็งแกร่งนะคะรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นที่หนึ่งค่ะรถคันนี้เอาแค่เครื่องยนต์ก่อนนะคะเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบค่ะพละกำลังจากเครื่องยนต์นะคะสองร้อยสี่สิบสี่แรงม้าสามร้อยแปดสิบนิวตันเมตรค่ะรถคันนี้นะคะมีให้ทุกท่านเนี่ยเลือกด้วยกันเจ็ดโหมดการขับขี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือว่าวิ่งในเมืองและนอกเมืองค่ะนอกจากนี้ยังเป็น all wheel drive อีกด้วยและสำหรับยางคันนี้นะคะให้มาจัดเต็มมากเลยนะคะให้มาเป็นยาง all terrain ค่ะเป็นยางที่เหมาะทั้งในการวิ่งในเมืองแล้วก็ตะกุยโคลนนะคะเหมือนแบบพวกออฟโรดอย่างนี้นะคะเหมาะทั้งสองสภาพการขับขี่เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำท่วมนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่า ground clearance ของแท้งสามร้อยคันนี้เนี่ยสูงถึง ยี่สิบสองจุดสี่ เซนติเมตรนะคะตัวรถเนี่ยสามารถลุยน้ำท่วมได้ถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ ในส่วนภายในรถกันนะคะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันค่ะเราเริ่มกันที่เบาะเลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนัง Nappa seat นะคะเป็นเบาะหนังแท้ตัดเย็บอย่างปราณีตเลยค่ะนั่งนุ่มสบายแน่นอนลำโพงภายในรถนะคะให้มาเป็นยี่ห้อ Infinity แปด ตำแหน่งด้วยกันนะคะพร้อมซับวูเฟอร์นะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมี Wireless Charge ชาร์จไร้สายที่ชาร์จได้ไวมากๆเลยค่ะให้กำลังไฟ ห้าสิบ วัตต์นะคะ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายมีมาให้ครบค่ะนอกจากนี้นะคะความปลอดภัยภายในตัวรถนะคะเรายังมีระบบกรองอากาศ เอ็น เก้าสิบห้า ให้ด้วยนะคะให้คุณขับขี่สบายใจไร้กังวลเรื่องฝุ่นแน่นอนค่ะ จะเห็นว่ารถแท้งสามร้อยคันนี้นะคะเป็นรถที่ตอบโจทย์กับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกสถานการณ์การขับขี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองนะคะซึ่งพิเศษสุดๆค่ะสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะคะเดือนตุลาคมนี้เรามีส่วนลดให้ไปเลยค่ะ สามแสน บาทค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ สามแสน บาทเยอะมากค่ะลดราคาตัวรถไปเลยนะคะตัว Ultra นะคะจะเหลือ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะและสำหรับรุ่นโปรนะคะจะเหลือ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะนอกจากนี้เรายังมีดอกเบี้ยที่สุดจะพิเศษนะคะรับไปเลยนะคะดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งห้า เมื่อดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อน สี่ ปีค่ะและยังไม่หมดนะคะเรายังมีของแถมอีกมากมายนะคะยกตัวอย่างเช่นประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะให้หนึ่งปีพร้อมบำรุงรักษาเช็คระยะนะคะฟรีห้าปีค่ะสิบครั้งหรือ หนึ่งแสน กิโลก็ได้นะคะ warranty ตัวรถแบตเตอรี่ไฮบริดเรามีให้ครบเลยค่ะยังไงนะคะไม่อยากให้ทุกท่านพล ลาดโอกาสในการเข้ามาทดลองขับที่ Great Wall Motor อมรรัชดาของเราเลยนะคะ สนใจทดลองขับทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มาสัมผัสกันค่ะว่าเจ้าแท้งสามร้อยคันนี้จะแข็งแกร่งขนาดไหน ปุ้งปุ้ง